มันเริ่มต้นมาจากการทำงานเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ที่ทำที่โยได้ทำขึ้นมาโดยที่ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ได้เคยไปดูนะคะมูลนิธิศูนย์ฮอตไลน์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวเหยื่อการค้ามนุษย์ ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นด้วยความที่อยากจะทำบุญก็เลยคิดงานขึ้นมาหนึ่งชุด แล้วก็ได้คิดขึ้นมาว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วกระดาษทิชชู่ตกพื้น แล้วก็เลยหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามันยุ่ยมาก แล้วก็เลยทำให้คิดถึงเหยื่อเหล่านี้ที่เราเคยได้มีเจอว่าคนเหล่านี้เคยได้ถามกับนักจิตวิทยาว่าเขาจะหายจากอาการหวาดผวาหรือเปล่า และท่านก็บอกว่าคนเหล่านี้เขาจะไม่มีวันหายตลอดชีวิต เพราะเขาจำเป็นต้องใช้นักจิตวิทยาตลอดชีวิต ก็เลยทำให้โยคิดขึ้นมาได้ว่าคนเราเวลาที่ใจมันถูกทำลายอะค่ะ มันจะมันจะเป็นกระดาษทิชชู่ มันจะมันจะไม่สามารถกลับมาดีได้เหมือนเดิม ก็เลยใช้อันนั้นนะคะสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็น texture ของพื้นผิวงานนี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่เลยเหรอคะ
เป็นเยื่อเอาเป็นเยื่อกระดาษทิชชู่ค่ะ ก็คือว่านำกระดาษทิชชู่มาปั่น แล้วก็แยกเยื่อกระดาษออกมา แล้วก็เอาไปผสมกับตัวอะคริลิกเหลวเพื่อให้มันแข็งแรง แล้วก็เอานำมาเป็นพื้น texture ทั้งหลายอะค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอว่า คนเรา ทุกคนนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่ลำบากของทุกคนอยู่เป็นพื้นหลังอยู่แล้ว ใครจะมากหรือใครจะน้อยถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป เราต้องพยายามที่จะสร้างชีวิตให้มันสดใส แต่บางคนที่สามารถข้ามผ่าน ความลำบากนั้นเขาก็ยังจะสดใสได้อยู่แต่ถามว่าโดยเบื้องหลังของเขาแล้วอ่ะมันก็เจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันบางคนน่ะเขาไม่สามารถที่จะจะขึ้นมาเพราะว่าไอ้ความบาดแผลที่เป็นนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะเฉิดฉายออกมาได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่ตระหนักที่สุดก็คือความรัก ความรักของคนในครอบครัว ซึ่งคำว่าความคำว่าครอบครัวในที่นี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเขาคือครอบครัวของเรา และนั่นนะคะความรักเท่านั้นแหละที่จะทำให้แต่ในขณะเดียวกัน ก็เพราะว่าความรักอีกเหมือนกันที่ทำร้าย อย่างเด็กที่โยเคยเจอบางคน เขาโดนล่ามโซ่อะค่ะ ที่ข้อเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ารอยแผลนั้นเนี่ยมันจะหายไปไหมถึงเขาโตขึ้น มันจะติดอยู่ในใจ ดังนั้นดังนั้นนิทรรศการครั้งนี้ค่ะจึงจัดขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกคนตระหนักถึงความรัก ที่เราควรที่จะมีให้กับกัน นะคะ ให้กับคนในครอบครัวที่บอกค่ะว่าครอบครัวมันไม่ใช่เป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นพี่ อาจจะเป็นน้อย อาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าคนนี้คือครอบครัวนะคะ ก็จึงเป็นที่มาของนิทรรศการตรงในส่วนของโซนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนอย่างสองชิ้นเนี้ยค่ะ เป็นตัวแทนของโลกของเด็กอะค่ะนะคะ ข้างบนคือเด็กที่เขาสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติถึงเขาโดน แต่ว่าเขาก็มีความสดใส แต่ถึงแม้ว่าด้านหลังของเขาอะมันจะดูยับยังไงก็ซึ่งแต่ในขณะเดียวกันข้างล่างอะค่ะ คือคนที่เขาไม่สามารถที่จะเขาจะลุกขึ้นมาแล้วได้เหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นดำบนดำแล้วก็บนดำในดำเฉดต่างๆค่ะ ดังนั้นก็เลยว่าสำหรับคนที่มานิทรรศการครั้งนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนตระหนัก ถึงความรัก ว่า because of love ก็คือเพราะว่ารัก รักสามารถที่จะสร้างให้เรามีพละกำลังที่จะสู้ต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำร้ายได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ก็สำหรับนิทรรศการนะคะ because of love เพราะว่ารักนะคะ ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ซึ่งมีความรักเนี่ยได้มาเห็นในแง่มุมความรักในหลาย ๆ รูปแบบและแตกต่างนะคะ โดยการจัดแสดงนะคะ ก็จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ เก้า นะคะกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมค่ะ ที่โรงแรมดูวอค่ะ ก็อยู่หลังวัดร่องขุ่นนี่แหละค่ะ ก็สามารถที่จะมาดูได้ทุกวันเลยค่ะ ก็ส่วนหนึ่งนะคะ จากการหักค่าใช้จ่ายทั้งหลายนะคะ เราจะได้ทำบุญด้วยนะคะ ก็จะดูให้สำหรับมูลนิธิที่ช่วยเหลือเหยื่อเหล่านี้แหละค่ะ ก็สามารถติดตามได้นะคะในเพจ ศิลปะของโยได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปดูนะคะผลงานของโยเนี่ยโยก็จะเรียกว่า Color Yo Style นะคะ Color Yo Style ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือสีสันของโยค่ะ โดยจริงๆแล้วนิทรรศการครั้งนี้นะคะ นอกจากห้องนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีทางด้านนอกอีกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบงานคือการผสมผสานกันของระหว่างสีและก็เส้น รวมกันจนกลายเป็นรูปแบบของงาน Color Yo Style ค่ะหมดนะคะที่มาจัดแสดงในครั้งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นงานค่ะ
ครับ
มีตั้งแต่นะคะไซส์ตั้งแต่ สามสิบ สามสิบคูณสามสิบ นะคะ จนถึงไซส์เมตรยี่สิบค่ะ จะเป็นพื้น canvas นะคะ บน canvas ทั้งหมดเลย ก็คือเอ่อพื้นผ้าใบค่ะลายเส้นเนี่ยค่ะ
อืม
จริงๆ ชุดลายเส้นเนี่ยจะชื่อชุดว่าคนมีเส้นค่ะ ก็คือว่าคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโยจะมีรูปแบบงานคือ Color Your Style ก็คือเป็นการรวมกันระหว่างงานที่เป็นสีสัน กับงานที่เป็นลายเส้น จนสร้างเป็นงานแนวใหม่ซึ่งอยู่ข้างนอกค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอย่างที่เห็นก็คือว่าลายเส้นนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงค่ะ คือเวลาที่โยเห็นเพราะโยเป็นคนที่รักคุณแม่มาก รู้สึกว่าผู้หญิงเวลาที่เราเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ย จากคำว่าผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิงต้องอดทนถูกรถชนต้องไม่ตายค่ะ ดังนั้นผู้หญิงจะอดทนถูกรถชนต้องไม่ตายได้ก็คือต้องบินก็ได้ต้องลงน้ำก็ได้ค่ะ ต้องว่ายน้ำได้ ถูกไหมคะ เพราะว่าเราจะมาจะถูกสอนให้เรื่องของอดทน โยก็เลย create ตัวละครขึ้นมาใหม่ที่มีปีกบินได้นะคะ มีหางลงน้ำก็ได้ค่ะ ที่เวลาที่เราพูดบอกว่าเป็นผู้หญิงเราเกิดมาถูกที่จะต้องอดทนค่ะ ก็เลยออกมาเป็น character อย่างที่เห็นค่ะ